สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเกฟ Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์ของน้องๆเนี่ยนะคะ หลายคนยังคงจำได้ว่าพี่ฟอร์เนี่ยเคยอัปเดตนะคะ เครื่องนวดหน้าแบบเครื่องนวดหน้าตัวจิ๋วนะคะ ในราคาหลักร้อยอ่ะวันนี้เนี่ยพี่ฟอร์มาอัปเดตอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งพี่ฟอร์บอกเลยว่ายี่ห้อนี้เนี่ยคุณสมบัติเนี่ย ดีมากๆเลยนะคะพี่ฟอร์และนี่นะคะก็คือเจ้าโฉมหน้าเครื่องนวดหน้าตัวจิ๋วสำหรับในวันนี้ที่พี่ฟอร์จะมาอัปเดตกันนะคะ ยี่ห้อว่า MADAMI เดี๋ยวพี่ฟอร์ขอเปิดให้ดูนะคะว่าด้านในเป็นยังไง นี่นะคะ พอเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเครื่องนวดหน้าเลยนะคะ นี่ วัสดุของเขานะคะ แข็งแรงและทนทานนะคะ เขาก็จะมีไฟนะคะ นี่ ขั้วบวก และนี่ก็เป็นขั้วลบนะคะ ก่อนที่พี่ฟอร์จะพูดถึงนะคะ เครื่องนวดหน้าตัวจิ๋วตัวนี้ว่ามันมหัศจรรย์ยังไงเนี่ยพี่ฟอร์ขอเท้าความกันนิดนึงเดี๋ยวคนจะถามว่าพี่คะพี่เคยมาอัปเดตอีกยี่ห้อหนึ่งไปแล้ว พี่ฟอร์จะบอกว่าฟังก์ชันของเครื่องรุ่นนั้นกับฟังก์ชันของเครื่อง MADAMI เนี่ยไม่เหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันเลย ตรงที่ว่าอ่ะสมมติ ขั้วบวกเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นไฟสีแดง ประจุบวกนะคะ นี่จะขึ้นเป็นไฟสีแดง พี่ฟอร์จะให้ดูใกล้ๆ และพี่ฟอร์จะบอกว่าประจุบวกของ MADAMI เนี่ยจะเป็นประจุในการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับเครื่องเก่าหมดเลย คือฟังก์ชันมันไม่เหมือนกันนะคะ พี่ฟอร์อยากจะบอกว่าใครใช้ยี่ห้อไหนก็คืออิงยี่ห้อนั้นนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันในทุกๆยี่ห้อนะคะ และพี่ฟอร์จะบอกคุณสมบัติ คุณสมบัติของขั้วบวกเนี่ยแน่นอนค่ะ เป็นโหมดทำความสะอาดใช่ไหมคะ เราใช้ในทำความสะอาดหน้า เช่น เวลาที่เราแต่งหน้าอย่างเช่นพี่ฟอร์แต่งหน้าเนี่ยเราก็ใช้ cleansing milk นะคะ ทาไปให้ทั่วหน้านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆใช้เครื่องนวดหน้าตัวนี้นะคะ นวดนวดเข้าไปอย่างในรูปที่พี่ฟอร์จะพาไปดูค่ะ พี่ฟอร์นะคะจะเริ่มต้นจากประจุบวกนะคะ อันนี้นะประจุบวกอันนี้เนี่ยเป็นสีแดงนะคะ ประจุบวกใน MADAMI เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ และนี่ก็คือหน้าพี่ฟอร์ที่แบบผ่านมาแล้วสิบกว่าชั่วโมงแบบ ตั้งแต่เช้าตื่นมาแบบแปรงฟันแล้วยังไม่ล้างหน้ายังไม่ทำอะไรเลยนะคะ แต่แปรงฟันแล้วนะ แล้วพี่ฟอร์ก็ใช้ cleansing milk อะแล้วก็ใช้กับเครื่องนวดนวดหน้าตัวเนี้ย MADAMI เนี่ยแล้วแบบว่าค่อยๆนวดไปอะพี่ฟอร์จะบอกว่ามันจะทำให้ประสิทธิภาพในการ cleansing หน้าเนี่ย ได้แบบสะอาดยิ่งขึ้น อันนี้คือ cleansing milk นะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะที่น้องๆมี อ่ะ MADAMI MADAMI ประจุบวกนะคะ นี่เลย พี่ฟอร์ก็จะทำการ clean ทำความสะอาดหน้า ขั้นตอนในการทำความสะอาดหน้าเนี่ย ก็วนอย่างนี้นะคะ แล้วก็คืน วนนี้หนึ่งสองสามคืนหนึ่งสองสามคืนทำอย่างเงี้ยทั้งสองด้านหนึ่งสองสามคืนหนึ่งสองสามคืนหนึ่งสองสามคืนอย่างนี้นะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะทำความสะอาดหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นโหมดของ บรรจุลบเห็นไหมคะ บรรจุลบเนี่ยจะเป็นไฟสีเขียวเห็นไหม เขาจะมีคุณสมบัติทำยังไง ประจุลบเนี่ยจะมีคุณสมบัติในโหมดของการบำรุง พี่ฟอเชื่อว่าเซลล์สาวหลายๆคนเนี่ยคงจะเข้าใจนะคะโหมดของการบำรุงคืออะไร เวลาที่เราทามอยเจอไรเซอร์ธรรมดาทั่วไปเนี่ยบางทีเราทาเข้าไปเนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปถึงชั้นในของผิวของเราแบบคือแบบที่ในในสุดอะคือมันจะเป็นแบบได้แค่ผิวชั้นนอกนะคะ ตัดภาพไปในวิธีการใช้ของโหมดบำรุงนะคะ ว่าพี่ฟอเนี่ยใช้ยังไงคะ
ในเมื่อหน้าพี่ฟอร์เนี่ยสะอาดเรียบร้อยแล้วใช่ปะพี่ฟอร์ก็ใช้ครีมบำรุงผิวที่เรามีอยู่เนี่ยแหละใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ประสิทธิภาพในการทาครีมดียิ่งขึ้น แต่อันเนี้ยพี่ฟอร์จะบอกไว้ก่อนนะว่า อย่าใช้กับครีมกันแดดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าครีมกันแดดเนี่ย มันเหนียวมาก มันมันเหมาะกับพวก day cream ธรรมดาหรือมอยเจอไรเซอร์ธรรมดาหรือแบบว่า night cream แบบก่อนนอนฉันอยากหน้าเนียนหน้านุ่มนี่แค่แบบว่ายกกระชับแบบว่าให้มัน firm ให้มันตึงอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของครีมนั้นๆที่เราใช้เนี่ยดียิ่งขึ้นค่ะ เช่นสมมุติเราใช้ whitening มันก็จะยิ่งยิ่งดีเลิศอะถ้าสมมติแบบแบบพวกแบบว่าเออ firm หยดคอยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เข้าสู่หมวดลบเลย ก็คือหมวดของการบำรุงไฟสีเขียวค่ะ พี่ฟอก็ นวดไป ยกขึ้นอย่างนี้นะคะ ยกขึ้นไปหน้าท่องไว้ ตึง firm กระชับ ตีนกาหาย แล้วก็หางตานะคะ ดึงขึ้นไปเพราะว่าเวลาคนเราที่อายุมากเนี่ยเออบอกเลยนะคะว่าตาตกแน่นอนค่ะ ไม่มีใครอยู่แน่นอนไม่มีไม่มีใครไม่ตกค่ะ ยิ่งมากขึ้นทุกวันมันก็ยิ่งตกขึ้นทุกวันนะคะ หน้าผากก็ทำแบบนี้พริบ พริบพริบนะคะ ตีนกาจงไป ความหย่อนย้อยจงไป ตึง เต่ง สวย firm อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำแบบนี้นะคะแบบเอ่อ ทุกวันก็ได้ หรือแบบถ้าเราไม่มีเวลาก็อาจจะใช้เวลาสักประมาณอาทิตย์ละ สามสี่ ครั้งอย่างต่ำนะคะทำแบบนี้กับมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้อยู่นะคะ จะเป็น day cream หรือ night cream ก็ได้ แต่พี่ฟอร์ดถ้าพี่ฟอร์ดเลือกทำพี่ฟอร์ดชอบทำตอนกลางคืนเพราะว่าตอนเช้ารีบไม่ทันค่ะ เดี๋ยวไม่ทันกิน
เดี๋ยวพี่ฟอร์จะเปิดให้ดูนะคะว่าถ่านเขาใช้ถ่านอะไร นี่เขาจะใช้ถ่านแบนๆแบบนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าถ่านไซส์ เอ เอ นี่นะคะ สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือแม้กระทั่งเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เมื่อถ่านหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถแวะซื้อแถวบ้านก็ได้นะคะ และเครื่องนวดหน้าตัวจิ๋วของ MADAMI เนี่ยผลิตจากวัสดุพลาสติกนะคะ เอ บี เอส ที่มีคุณสมบัติทนทานนะคะ และเขามาในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ ความมุ้งมิ้งของเครื่องนวดหน้า MADAMI เนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้ค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ นะคะ ในราคาเขายังสามารถรับประกันนะคะ ภายใน หนึ่ง ปี คือถ้าภายใน หนึ่ง ปีที่เราซื้อไปเนี่ยเออมันเกิดแบบมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถติดต่อเขาได้นะคะ เพราะว่าเขารับประกันเครื่อง หนึ่ง ปี รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะทำความสะอาดหน้าหรือเราจะบำรุงผิวหน้า เพียงแค่ใช้มือเปล่าไปทำไมล่ะคะ ในเมื่อเรามีเพื่อนช่วยตัวจิ๋วอันนี้นะคะ น้ำหนักก็เบามากน้ำหนักแค่ สามสิบ กรัมนะคะ แล้วก็มาในราคาที่น่ารักขนาดนี้ พี่ฟอว่าไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะสำหรับวันนี้พี่ฟอไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ